อีกแล้วเหรอนี่ รอบนี้เกินรับไหวช่อง 3 ยังไม่เข็ดพาดหัวข่าวบิดเบือนหวังโจมตี ดีอีเอส ขู่เอาผิดพิมรี่พาย สืบเนื่องจากกรณีที่ทางด้านของเพจแหม่มโพธิ์ดำได้เผยแพร่รูปภาพโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พายและได้นำไปเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลสนามของรัฐบาล พร้อมกับระบุข้อความว่าโรงพยาบาลสนามพิมรี่พาย vs โรงพยาบาลสนามของรัฐบาล ซึ่งชัดเจนว่าเป็นการบิดเบือนและโพสต์ดังกล่าวนั้นเป็นเท็จเนื่องจากมีการตัดต่อภาพประกอบโรงพยาบาลสนามบุษราคัมโดยใช้ภาพเตียงนอนจากที่อื่นมาบอกว่าเป็นของโรงพยาบาลสนามบุษราคัมใช้งบ 239,280,000 บาท สามารถรองรับได้ 1,092 เตียง ตกเตียงละ 220,000 บาท ซึ่งเป็นข่าวปลอมจนเกิดเสียงวิจารณ์รัฐบาลอย่างกว้างขวาง ถึงอย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดีอีเอส ได้ออกมาเปิดเผยว่าเตรียมดำเนินคดีกับเพจแหม่มโพธิ์ดำปลอมอีก ทั้งยังได้ชื่นชมทางด้านของพิมรี่พายที่นำเงินส่วนตัวมาสร้างโรงพยาบาลสนาม ล่าสุดข่าวดังกล่าวได้ถูกแชร์กันเป็นจำนวนมากในโลกทวิตเตอร์เมื่อทางด้านของเว็บ CH3 Plus ซึ่งเป็นของ CH3 Thailand News หรือช่อง 3 เจ้าเก่าที่เคยโพสต์พาดหัวข่าวเรื่องหมอทวีสินวิษณุโยธินจนกลายเป็นประเด็นมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดได้โพสต์พาดหัวข่าวปนปกข่าวว่า ดีอีเอส ขู่เอาผิดพิมรี่พาย ซึ่งความหมายเปลี่ยนเป็นคนละโลกเลยก็ว่าได้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นความผิดในเรื่องของจรรยาบรรณแบบร้ายแรงมากๆ ส่งผลให้มีชาวสามกีบจำนวนมากที่เชิดชูพิมรี่พาย แต่ไม่เข้าไปอ่านในเนื้อข่าว อ่านแค่พาดหัวต่างแชร์ไปด่าทอไม่พอใจกันเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นการสร้างความสับสนให้สังคมอย่างรุนแรง แต่ถึงอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาทางด้านของ CH3 Plus ก็ได้รีบทำการเปลี่ยนข้อความบนปกเป็นขู่เอาผิดเกรียนคีย์บอร์ด แต่ไม่ทันเสียแล้ว